ปลาขาวก็ลงแหม
ปลาขาวกระโดดครับผม นี่ครับ
ไม่ล่ะ
นี่ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน น่าจะเป็นปลาดุกนะ นี่ครับ โอ้ยปลาดุกสวยๆเลยครับ แบนสวัสดีครับสวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปใส่นกนะครับ อากาศก็ครึ้มๆครับวันนี้ ก็ว่าจะถ่าย ต้นไม้อยู่ที่บ้านนะครับ ให้ FC ที่ชื่นชอบ การปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมครับ ครับบรรยากาศวันนี้ครับ เมฆก็ ดำมืดมาเลยครับ รอบเลยครับ เหมือนฝนจะตกครับวันนี้ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็ ว่าจะถ่ายต้นไม้ ที่บ้านให้ดูนะครับต้นทุเรียนครับปลูกใหม่หลายต้นครับ อันนี้ก็ปลูกใหม่ครับปลูกหน้าบ้านเลยนะครับนี่ครับ ปลูกอยู่หน้าบ้านเลยครับ ซื้อมาครับ ต้นทุเรียนเสริมรากนะครับ นี่ครับ สังเกตดูครับ นี่ครับ เสริมรากครับ เห็นเขาว่า ต้นเสริมราก จะโตเร็วนะครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นไม้ที่ ไม้มงคลครับ ปลูกไว้ ไปขายตลาดนัดนะครับ นี่ครับเยอะแยะเลยครับ นี่ก็ปลูกใหม่นะครับ ว่าจะออกขายตลาดนัดนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ พามาดูหลังบ้านนะครับ นี่ครับนี่คอกวัวครับ เช้าก็ตัดหญ้ามาให้วัวครับผม ไม่ได้ออกจากคอกเลยครับ ไม่มีที่ปลูกครับช่วงนี้ก็ทำนาแล้วครับ ก็อยู่แต่ในคอกนะครับ นี่ก็ปลูกตรงนี้อีกต้นนึงครับ ก็ต้นนี้ก็ เป็นต้นที่ เสริมรากนะครับ ต้นที่เสริมรากเหมือนกันครับ ก็ สั่งมาครับ สั่งมา5ต้นนะครับ ก็ยังปลูกไม่หมดนะครับ ยังหาที่ปลูกไม่ได้ครับ ที่มันแคบครับผม นะครับก็ เดี๋ยวไปดูในสวนนะครับ ครับ วัวก็อยู่ในคอกนะครับ ไม่ได้ออกเลยครับ กินหญ้าในคอกนะครับ ครับเข้ามาในสวนก็ เห็นตะมะนาวครับ นาวดกมากครับ นี่ครับ มีลูกตั้งแต่โคนนะครับ เต็มต้นเลยครับดูครับ ก็ว่าจะเก็บไปขายตลาดนัดเองนะครับ ขายกับต้นไม้นะครับ เอาไปวางขายกับต้นไม้ ก็พอได้ขายครับนัดที่แล้วผมก็เอาไปขายครับ ขายยังไม่ถึง เที่ยงนะครับ หมดก่อนครับ นี่ครับ ไปดูต้นไม้ดูต้นทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็ ลำต้นก็ใหญ่ครับ กำลังแทงยอดออกมาอีกครับ แต่จะโตช้าหน่อยครับ ที่บ้านมันเป็นดินทรายนะครับ ก็จะโตช้าหน่อย นี่ก็ปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ ต้นนี้ซื้อมาต้นละ300นะครับ ปลูกใหม่ปลูกได้เดือนกว่าครับ นี่ครับแทงยอดครับ แทงยอด ดูต้นต่อไปครับ นี่ก็ปลูกเงาะด้วยครับปลูกเงาะแซมด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ต้นใหญ่ครับ ต้นนี้ต้นใหญ่มากครับ เดี๋ยวจะให้ เทียบดูกับผมนะครับ ว่ามันต้นสูงขนาดไหนครับ นี่ครับ ต้นสูงมากครับ นี่ครับ สูงกว่าผมอีกครับ ก็กำลังจะแทงยอดเองนะครับ ต้นใหญ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูต้นต่อไปครับ นี่ก็ปลูกได้เดือนกว่าครับ ซื้อมาพร้อมกับต้นตะกี้ครับ300ครับ ต้นใหญ่เลยครับ ก็ ต้นก็เมตรกว่านะครับ ปลูกตอนแรกนึกว่าแต่จะไม่โตนะครับ เพราะว่าต้น อายุมากก็จะไม่ค่อยโตนะครับ ก็ลองซื้อมาปลูกดูครับ ต้นใหญ่ก็ ลำต้นก็ใหญ่อยู่ครับ เกือบ ข้อมือนะครับ เดี๋ยวไปดู นี่ก็ที่ซื้อมานะครับ ที่ซื้อมา5ต้นนะครับ ไอ้ต้นที่เสริมรากนะครับนี่ครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับยังหาที่ปลูกไม่ได้ครับ พื้นที่ที่บ้านแคบ ไม่กว้างนะครับ นี่ครับ2ต้น ต้นเสริมรากเหมือนกันครับ นี่ครับเขายังพันมาอยู่ครับยังไม่ได้แกะออกนะครับ ปลูกไป2ต้นครับ เหลือ ปลูกไป3ต้นครับ ปลูกไป3ต้นเหลือ2ต้นครับซื้อมา5ต้นครับ นี่ต้นเงาะก็ซื้อมาครับยังไม่ได้ลงดินยังไม่ได้ลง หาที่ลงเลยนะครับนี่ครับ ต้นนี้ก็ กำลังสวยครับ ต้นนี้ก็ปีกว่านะครับ นี่ครับแทงยอดขึ้นครับ สวยๆเลยครับ ต้นก็ สูงประมาณ 1.20 เมตรนะครับต้นนี้ ต้นนี้ไม่สวยเลยครับ ดูไปก่อนครับ ถ้าไม่แทงยอดอีกก็น่าจะเปลี่ยน ใส่ต้นใหม่นะครับ นี่ซื้อต้นมาไว้เตรียมไว้ ต้นไหนที่ว่าไม่แข็งแรงก็เอาออกครับปลูกใหม่ครับ อันนี้ก็ต้นที่3นะครับ ที่เสริมรากนะครับ นี่ครับ เสริมราก ซื้อแบบที่เสริมรากมาลองดูครับ เห็นว่าโตเร็วครับ นี่ก็ยังไม่ได้แกะออกถุงออกนะครับ น่าจะติดแล้วครับ ที่เขาเสียบมา นี่ครับ ก็ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ประมาณ 80 เซนนะครับ ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็ แทงยอด ออกมา ใบก็เริ่ม จะเทสลัดนะครับ นี่ครับกำลัง ใบก็กำลังจะแก่นะครับ เช้าก็ฉีด ไตรโคโรมาครับพอช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ กลัวมันเป็นเชื้อราครับต้องฉีดไตรโคโรมาไว้ครับ ฆ่าเชื้อราครับ อันนี้ก็ปลูกใหม่นะครับ ต้นนี้ ปลูกใหม่กิ่งข้างนะครับ ต้นนี้ปลูกใหม่ไม่ได้เสริมรากนะครับ ต้นไม่เสริมรากนะครับวันนี้ ก็ ปลูกฝรั่งด้วยนะครับฝรั่ง ลูกใหญ่แล้วครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ใบเมล็ดครับ ปลูกไว้ 3-4 ต้นนะครับ ปลูกแซมต้นทุเรียนครับ นี่ครับ นี่ก็กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ กำลัง สวยครับ เอาปุ๋ยคอกมาใส่ครับ ใส่รอบต้นก็สวยขึ้นนะครับ ตอนแรกไม่สวยครับใบเหลืองครับ มันไม่ออกเขียวๆครับนี่ใส่ ปุ๋ยคอกก็ ใบเริ่มเขียวครับ นี่ก็มะนาวครับ เยอะเลยครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าครับ มืดครึ้มหมดเลยครับ พายุน่าจะเข้าครับ ดูครับ ครึ้มรอบเลยครับ ก็เลยไม่ได้ไปต่อนกนะครับ ก็เลยเข้าสวนถ่าย ต้นไม้ ให้ FC และผู้ติดตาม ได้รับชมครับ ที่เสริมโคนไว้ก็ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยครับยังไม่ได้ตัดออกนะครับ เสริมโคนมาก็ต้นทุเรียนก็ดูดีขึ้นครับ เริ่มจะแทงยอดครับ แต่ที่นี่ก็คงจะ หลายปีครับกว่าจะได้กินครับ เพราะมันเป็นดินทรายนะครับ ครับ ปลูกอะไรก็ได้กินครับ กล้วยก็ได้กินเรื่อยๆครับออกให้กินเรื่อยๆครับ ก็ ฝนก็เริ่มจะลงเม็ดแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ